สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาหว่านแหน้ำตื้นนะครับเล่นน้ำเมื่อก่อนแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว มาถึงมาเอาปลาค่อบ่ได้ยักตัวครับได้แต่ปลานิลเนาะกับปลาดุก วันนี้ก็เลยจะมาตามล่าปลาค่อต่อครับพี่น้องไปลุ้นกันครับว่ามันว่าสิได้ตัวบ่นะครับเนาะไปครับ
บอกเลยมันหลายโพดว่าเอาอยู่ปีใหม่แล้วเด้อ
โอ้ย
สร้าง มันฮอดจะเป็นเรื่องเนาะ สร้าง
หว่านแหลงน้ำมันแล่นออกพี่น้องพูดน่ะ
ลาวทั้งแก่
รอบบ่อเลย
บอกลาว หัวหน้าเก่าเนี่ย กูอยากไปกันนะออกกันมันก็มือกับประเทศ สามก็30,000เอออยู่กับพวกจ้างเรา เออ แล้วบอกหู้แล้วเอาที่กระเป๋าความ30,000ก็จะจับสลากไว้ ได้บัตร หมดหาบอกว่าสีเชียงใหม่สิ ทำเสือเก่าไป เออสีเชียงใหม่เออสีเชียงใหม่เขาบอกผิด สีเชียงใหม่ ตื่นตัวอยู่ ตอนนี้นะ ตายบานนี่บานแห่กันหลัง200จับไปแล้วนะ200ไป
โอ้ ได้ปลาดุกกับปลานิ่นพี่น้องนี่บาทแรก
แล้วก็บอก
ปลาดุกใหญ่เนาะเดี๋ยวเบิ้งครับ
พวก
นี่ครับปลานิ่นตัวงามครับ แล้วก็ได้ปลาดุกตัวหนึงพี่น้อง ใหญ่เติบอยู่ แต่ว่าปลายังไม่รู้มันแล่นออกจากแหไหนนี่มันปลาค่อแหละครับปลามันขึ้นเมื่อกี้เนาะก็เลยวาน มันขึ้นลบๆน้ำอะครับโอ้ปลาดุกใหญ่ อู้ รัสเซียว่าครับนี่ มาแต่ใส่ปลาดุกรัสเซียนี่ เบิ้งครับตัวไง โอเคครับผม เก็บ ประมาณต่อเนาะ โอ้หลุดมือไม่อยากเข้าถุงว่ะ อยากเข้าแห่บ่ไม่อยากเข้าถุงไป โอเคครับเดี๋ยววางต่อครับ เอาครับพี่น้อง บาทแรก ได้ปลาดุกกับปลานิ่นนะครับอย่างละตัวแต่ว่าปลาคอมันออกครับปลาคอมันแลนออกเมื่อกี้เนาะตัวใหญ่อยู่ เห็นมันแลนแล้วครับเดี๋ยวลองอย่างจอบอีกเทือนะครับเนาะ ถ้าบ่ได้ปลาคอกะ ขันได้ปลานิ่นจากตัวสองตัวกับพ่อนะครับเนาะมันกับพ่อกินแล้วเนาะครับเดี๋ยวลองอีกเทือนึงครับ มันมาถึงอีกแล้วพี่น้อง มันตื่นไกลนะคุณ มาเนี่ยครับ ปลานิ่นสองตัวครับพี่น้อง ตัวใหญ่ นี่ครับ แต่ปลานิ่นสองแต้มเนาะแต้มงามๆครับ โอ้ใหญ่เติบอยู่โอเคแล้วครับเดี๋ยวปลดปลาเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับผม ครับนี่ก็เป็นผลงานมื้อนี้พี่น้อง ได้ปลานิลตัวงามสามตัวครับ แล้วก็ได้ปลาดุกตัวหนึ่งเนาะ ปลาดุกใหญ่ บ่รู้มันเป็นรัสเซียบ่นะ มันหางบ่แดงนะครับเนาะ คันแม่นรัสเซียก็บ่รู้มันว่ามันมาจากไสเนาะ แล้วก็ได้ปลานิลสามตัวงามครับ ปลาค่อก็บ่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง แล่นออกแหอีกแล้ว แล่นออกเห็นๆเลยครับ โอเคครับผม พอได้กินแล้วนะครับมื้อนี้ ก็ถือว่าบ่แห้ว ถึงอาจสิบ่ได้ปลาค่อก็ยังได้ปลานิลปลาดุกอยู่นะครับเนาะ โอเคครับ ครับ สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้ถือว่าพอได้กินนะครับเนาะ บ่ได้หลายแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำนะครับผม ยังคอยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ